The Sims 2 EP นี้เราจะมารับบทบาทเป็นเด็กมั่งครับผมนี่เราคือน้องหนูน้อยคนนี้นะครับ นางชื่อนีน่านะ อยากจะขายน้ำมะนาวก็จัดสิจ๊ะทำและขายน้ำมะนาวให้ทุกคนได้กินกันนะครับผมครอบครัวเรามีพ่อนะครับ แล้วก็มีพี่สาว แล้วก็มีเรานะฮะนี่ดูซิจะมีใครมาซื้อบ้างหรือเปล่านะ <laughs> มีกระปุกออมสินน่ารักน่ารักด้วยเนี่ยใครมาสนใจซื้อหน่อยไหมต้องตั้งราคาก่อนเหรอตั้งราคาน้ำมะนาวนะครับเพื่อที่จะได้ดึงดูดลูกค้านะครับผมเดี๋ยวให้พี่สาวมาซื้อหน่อยดิมาซื้อน้องหน่อยสิจ๊ะซื้อไม่ได้เหรอถ้าขยับมาตรงนี้ซื้อได้ไหมอ๋อซื้อได้นะฮะต้องขยับร้านหน่อย กี่เหรียญน่ะ15เหรียญเหรออร่อยไหมจ๊ะอันนี้พี่สาวเราชื่อว่านานี่นะ <laughs> อยากทำงานพูดรักงานสบายโอเคเราจะมาเล่นตัวของน้องนีน่านะฮะตอนนี้เราเป็นนักเรียนโรงเรียนรัฐบาลนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในบ้านกันดีกว่า ตรงนี้ก็ปล่อยร้านไปใครอ่ะต้อนรับซิในบทบาทเจ้าของร้านต้อนรับโอ้มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมเต็มเลยเราเพิ่งรีโนเวทบ้านใหม่ด้วยนะครับเป็นหน้าที่ของเราเองนะที่ต้องต้อนรับ ทุกคนไม่ชอบคนนี้เหรอเหมือนในเมทริกเลยไม่มีใครชอบคนนี้เลยอ่ะงั้นไล่ได้ไหมไล่ไม่ได้เหรองั้นให้พี่สาวมาไล่แล้วกันพี่สาวขอให้ออกไปแค่จอนนะตอนแรกนึกว่าแม่หมอ สองคนนี้ยังไม่ได้ต้อนรับหรอไม่ได้แต่เป็นหน้าที่ของหนูเองนะเด็กสามารถทำอาหารได้ไหมอะทานของว่างได้อย่างเดียวเนาะ งั้นต้องเป็นฝีมือของให้พี่สาวกับพ่อทำอาหารแล้วกันนะงั้นหนูมากินมันฝรั่งแผ่นดีกว่าอุ้ยโอ้ต้องใช้เก้าอี้ปีนขึ้นตู้เย็นด้วยนะโอ้โห มันฝรั่งห่อใหญ่มากครับเพื่อนๆ <laughs> กินคนเดียวเหรอไม่แบ่งคนอื่นเลย ใครมันคุยกันตรงนี้พ่อเรายืนอยู่นี่นะครับอันนี้คือตัวของพ่อนะเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้วบ่าย 2ใช่ไหมยังไม่มีงานนะลูกๆอ่ะลูกๆเรียนวันจันทร์นะฮะ9 โมงเราเพิ่งย้ายเข้าบ้านมาไงก็เลยไม่รู้ว่าต้องไปเรียน สามารถขับรถไปส่งลูกได้ไหม งั้นเดี๋ยวให้พ่อไปติดตั้งสัญญาณการขโมยก่อนเนาะอันนี้คือห้องนอนของพ่อเรานะครับอันนี้เป็นห้องนอนเรากับพี่สาวนะนี่มีคอมด้วย2เครื่องเลยนะครับแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับห้องเรียบๆเนาะไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะฮะเน้นอยู่ในห้องรับแขกนะครับผมอยู่ด้วยกันความปรารถนาอยากได้สัตว์เลี้ยงกะซื้อกล้องส่องทางไกลซึ่งเราไล่คนนี้ออกไปทำไมไม่ออกไปสักทีนะ ออกไป อ่านหนังสือทำอาหารดีกว่าเพื่อที่จะได้ทำอาหารได้นะฮะ นี่ครับ อ่านหนังสือเลยตัวเราอยู่ไหนอะอุ้ยมาเล่นชิงช้า วู้ ทำน้ำมะนาวเพิ่ม อยากดูวิธีทำอ่ะโหใส่น้ำตาลเยอะมากนะเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็คนคนคน ว้าว ตอนนี้นานี่เป็นวัยรุ่นถึงเวลาที่ต้องคิดถึงเรื่องวิทยาลัยแล้วมาซื้อน้ำมะนาวไหมคะ ขายไม่แพงค่ะ ไม่มีใครซื้อเลยเว้ยให้พ่อมาอุดหนุนนะที่พ่อยังไม่เคยชิมพ่อมากินน้ำมะนาวหนูหน่อยนะนี่ค่ะ หยอดกระปุกได้เลย เสียไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้พ่อเสียเงินแต่ก็คือเงินก็เข้าเราอยู่ดีเรียนพรุ่งนี้9 โมงนะครับผม มานั่งดูทีวีดีกว่าอุ้ยนี่ไง นานี่โอ้โหทำอะไรให้กินบ้างมากินก่อนดีกว่าพี่สาวทำอะไรให้กินไม่รู้นะฮะ โหชามใหญ่เลยอะ ทักษะเยอะขนาดนี้เหรอทำได้ขนาดนี้เลย น่ากินมากราเมนนะครับให้พ่อมากินด้วยดิ พ่อมากินข้าวก่อน โห กินอิ่มเลย ระวังอ้วนนะเนี่ยแต่ว่าทักษะเรายังไม่ได้เพิ่มนะทักษะของพี่สาวแต่ว่าทำอะไรได้กินเยอะเลยอ๋อ นี่ฮะ เป็นมอดที่ผมลงเราสร้างซิมหน้าเด็กเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนึกว่า เด็กประถม <laughs> หน้าเด็ก กี่โมงแล้วเนี่ย 3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเรามาอาบน้ำแล้วก็จะเข้านอนนะแช่น้ำในอ่างก่อนก็เดี๋ยวมาเล่นเกมก่อน <laughs> จริงๆจะเล่นเครื่องไหนก็ได้นะของพี่ก็ เล่นได้ทุกเครื่องอะเล่น The Sims 3 ดีกว่ามานี่โอ้โหจอเริ่มเทิมเลยเป็นไงสนุกไหมชุดน่ารักมากนะครับ ระหว่างที่น้องนอนเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นตัวคนอื่นเนาะตอนนี้น้องนอนพักผ่อนแล้วนะครับใครวันนี้มาเล่นตอนนี้ฝนมันตกนะเธอนี่คุยกับพ่ออยู่นี่เดี๋ยวเรามาเก็บกวาดตรงนี้ก่อนนะฮะทำเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเนาะอันนี้ไม่มีใครทานนะ บ้านเรามี3คนไงแต่ว่ามีแขกอยู่ในบ้านด้วยเราก็เลยทำเป็น4ที่นะแต่นางคนนี้ก็ไม่ได้กิน แล้วพ่อจะไปจีบเขาหรือเปล่าเนี่ยเป็นพ่อไม้นะครับเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะเลี้ยงลูก2คนไม่ต้องออกไปดิออกเลยทำไมฝนมันตกนะเดี๋ยวไม่สบายเราเลี้ยงปลาด้วยนะครับนี่ให้อาหารปลาด้วยว้าว โอ้ยปลาน่ารักอะ ดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกยังไม่อิ่มนะครับเราเดี๋ยวเราอาบน้ำกันก็แล้วแล้วก็หาอะไรกินแล้วก็ค่อยนอนนะเราเรียนเวลาเดียวกับน้องน่าจะเลิกไวกว่าน้องนะครับทานอาหารมักกะโรนีแล้วกันครับทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวนอนกันคุณพ่อบีมนะฮะยังไม่มีงานเดี๋ยวค่อยหางานให้พวกนี้ละกันนะนี่ ดู skill ของพี่สาวเราซะก่อนนางทำได้เยอะแยะเลยตอนนี้พ่อนอนแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าอุ้ย ฟ้าผ่าเดี๋ยวต้องเก็บตรงนี้ตรงนี้มันเน่าแล้วอะ ลืมให้น้องเก็บไม่อยากนอนกับน้องหรอรู้สึกว่าต้องสร้างพื้นที่เพิ่มนะครับเราจะทุบกำแพงต้องสร้างห้องเพิ่มเลยทีนี้โอเคเราสร้างห้องใหม่แล้ว <laughs> ให้แล้วนะ มานอนกันได้แล้วคนละเตียงเลยจองเตียงกันไว้ทำไมไม่สานสัมพันธ์กันไว้ล่ะพี่สาวน้องสาวโอ้พี่ง่วงแล้วขอนอนก่อน โอเคแต่ว่าเราตื่นแล้วอะไปกวนพี่เขาว่าออกไปนอนดูทีวีข้างนอกเถอะ <laughs> พ่อก็นอนอยู่นะครับ เรามาดูทีวีข้างนอกดีกว่า ไม่ง่วงนะเนี่ยจะเช้าแล้วนะโอเครถโรงเรียนจะมารับนะครับผมเรากับพี่สาวอีก1ชั่วโมงโรงเรียนมารับแล้ว เฮ้ยเราลืมตื่นพี่สาวลืมตื่นเอาไม่ทันแล้วขับไปโรงเรียนก็ได้พี่สาวไปโรงเรียนสายเลยเดี๋ยวขับรถไปโรงเรียนเองก็ได้และแล้วลูกสาวทั้งสองคนก็ไปโรงเรียนนะครับเราต้องมาดูแลคุณพ่อเอาพ่อคอมในห้องพ่อก็มีไม่เล่นปิดคอมให้ด้วยสิอะไรคือใบแจ้งหนี้มาแล้วเพิ่งเข้าบ้านมาไม่กี่วันผมว่าเราจะทำการ จ้างแม่บ้านไว้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะหางานให้กับคุณพ่อเราทำนะพี่เลี้ยงเด็กไม่ต้องหรอกมีแม่บ้าน โอเค คนหนึ่ง เราจะลองมาหางานให้พ่อกันนะฮะมีอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเรายังไม่ได้ดูว่า คุณพ่ออยากทำอะไรหุ้ยหัวหน้าแก๊งมาเฟียว่ะอาชีพโจรเหรอวารสารและสิ่งพิมพ์ เกมเมอร์ การศึกษาคนคุมสนามเด็กเล่น การเต้นรำวิทยาศาสตร์ เป็นโจรเหรอจะดีเหรอเดี๋ยวเราลองตอบก่อนนานี่เรียนอยู่นะครับผมไม่ว่างตอนนี้นะครับน่าจะเป็นเพื่อนของนานี่นะเพื่อนของพี่สาวนานี่ไม่อยู่เดี๋ยวต้องรอลูกกลับมาน่าจะกลับมาแล้วนี่พอดีเลย <laughs> นานี่กลับมาพอดีเลยพาเพื่อนที่โรงเรียนมาที่บ้านอ๋อโอเค มาสิ พ่อต้องเรียนทำอาหารด้วยไฟมันปิดอยู่หรือเปล่ามันมืดโอเค โอ้ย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  การบ้านต้องทำด้วยสิจ๊ะนั่งทำตรงนี้เลยเข้าบ้านมายังอะเพื่อนของลูกสาวเราอยู่นางเล่นชิงช้าอยู่ตรงนี้ตอนนี้เรายังไม่เลิกเรียนนะฮะ เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับนี่ครับหน้าที่ของพ่อนะครับต้องทำอาหารให้ลูกๆนะครับกลับมาแล้วรถโรงเรียนมาส่งแบบนี้เลยขอบคุณนะครับคนขับรถอะไรอะถืออะไรมา เกรดเหรอ เกรดหรือการบ้านนี่เลยถือการบ้านมาเลยมาทำก่อนเลย <laughs> อยากได้เกรด A ก็ต้องทำการบ้านก่อนเดี๋ยวทำการบ้านสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวความสนุกก็หมดนะเดี๋ยวขอมาเล่นเกมแป๊บหนึ่งแล้วกันนี่ ดูเล่นอะไร SX3 แต่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยแต่เราต้องทำการบ้านต่อนะถ้าการบ้านไม่เสร็จวันนี้เราคงจะไม่ได้เกรด A แน่นอนโอเคเสร็จแล้วแต่ว่าความสนุกไม่มีเลยอ่ะก่อนนอนมาเล่นชิงช้าเพื่อเพิ่มความสนุกหน่อยแล้วกันนะโอเคพลังงานหมดแล้ว2 ทุ่มกว่าแล้วนอนเถอะอ้าวอ๋อพี่สาวมานอนห้องพ่อพ่อมานอนตรงนี้ตื่นกันมาทำไม5 ทุ่ม งงมากทีวีก็ไม่ได้ปิด นานี่พูดสายได้นานี่ตื่นแล้วนานี่มีคนโทรมาหาลูกนะคุณได้รับเลือกให้ทดลองอ่านนิตยสารใหม่ของเราคุณต้องการสมัครสมาชิกนิตยสารเกมหรือไม่เอาเป็นนิตยสารเกมอ๋อโอเคเดี๋ยวให้คนส่งหนังสือพิมพ์ส่งมาให้เราอยากได้ทักษะระดับเหตุผลน่ะมีกล้องมาแล้วน่าจะมองได้เหมือนกันนะครับเป็นเด็กสามารถโดนมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวได้หรือเปล่าน่าลองโว้เจ๋งเป้งไปเลยก็คือคึกกันหมดเลยนะทั้งครอบครัวตื่นกันพร้อมกันนะผมขอได้ทักษะแค่นี้พออันนี้คืออะไรอะเล่นกะนานี่ เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยครับพี่อ้าวไม่เล่นหรอมาเล่นกันตอนดึก พ่อก็มายืนดูดาวในที่สุดก็เช้าแล้วรถจะมารับเรานะอีก1 ชั่วโมงพ่อมายึดตรงนี้ซะแล้วเราสามารถตั้งเจ้าของเตียงได้ไหมไม่ได้เหรอโอเคเดี๋ยวเราจะให้พ่อหางานนะวันนี้เป็นโจรดีไหมล่ะ <laughs> ข่าวบันเทิงนักแสดงตลกธุรกิจช่างเทคนิคห้องไปรษณีย์ อาชญากรนักล้วงกระเป๋านี่ไง เราต้องทำงานนี้ให้พ่อทำงานนี้ซึ่งมันเป็นงานที่ไม่ดีนะแต่เราจะลอง โอเคจะมีรถมารับก็คืออีก1 ชั่วโมงเราจะได้ไปทำงานนี่ฮะมีรถมารับแล้วแต่ว่าเราจะขับรถไปทำงานเองลองดูซิเราจะได้ทำอะไรบ้าง ในงานนี้ ไปครับไปกันหมดบ้านเลยทีนี้ฝนตกซะงั้นนานี่กลับมาแล้วครับพี่สาวเราเลิกเรียนไวกว่า น้องนะ พ่อก็ไปทำงานและอยู่บ้านคนเดียว เปิดไฟสักหน่อยทำการบ้านหน่อยแล้วกัน ได้เกรด B บวกอะแต่พลังงานไม่มีเลยอะ เดี๋ยวนั่งทำสักแป๊บเอ้าอะไรเนี่ยบิมปะปนเข้ากับกลุ่มนักการธนาคารและสังคมคนรวยในถนนที่คับคั่งด้วยผู้คนทุกคนพร้อมให้เขาเลือกในที่สุดเขาก็ตัดเหลือคนคู่หนึ่งและเหลือแค่การตัดสินใจว่าจะเลือกนายหน้าค้าหุ้น รูปร่างสูงที่อยู่ในชุดลายพรางหรือผู้หญิงท่าทางขี้โอ้ที่ถือกระเป๋าราคาแพงและสวมแว่นตาใหญ่เทอะทะนายหน้าดิบีมใช้แผนโบราณชนแล้วดึงหลังจากทำเป็นปัดเสื้อให้หมูอ้วนพีเข้าล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อตรงหน้าอกอย่างชำนาญและเดินปะปนหายวับไปกับฝูงชนบีมเปิดกระเป๋าเงินที่ฉกมาได้เมื่ออยู่คนเดียวและพบว่ามันไม่มีอะไรเลยที่แย่ไปกว่านั้นคือไอ้หมอนั่นถูกคิดว่าเป็นนายหน้าค้าหุ้นอ้าวบีมโดนต้มเดินกลับไปที่ร้านกาแฟและเสียเงินค่าจ้างสำหรับวันนี้ไปอ้าวเวรกรรม ทำงานวันแรกก็ได้เรื่องซะแล้ว เรากลับมาแล้วนะนี่โอ้โหพลังงานไม่มีกันเลยอะมาใช้ก่อนมาใช้ก่อนแล้วก็มานอนโอเค พลังงานหมดนะฮะพ่อได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นคนส่งของเถื่อน <laughs> คุณเป็นทหารราบให้กับนักเลงปลายแถวมีหน้าที่รับส่งและเงินสกปรกและสินค้าที่ละเอียดอ่อนคุณจะต้องมีฝีเท้าที่ไวเพื่อหลบหนีความรุนแรงและนักเลงศัตรูพัฒนาทักษะทางด้านร่างกายและจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนต่อไปทำงาน5 โมงถึงตี 1โอ้โหได้โบนัสมาโอเคโอเคโหเหนื่อยกันหมดเลยต้องนอนก่อนเลยครับมาทำการบ้านก่อนดีกว่าเราอะทำการบ้านให้เสร็จนะครับพ่อเราต้องมีทักษะทางด้านร่างกายเพิ่มนะอยากซื้อเครื่องออกกำลังกายให้นานแล้วมาออกกำลังเลยตรงนี้ในห้องนี่ เป็นไงงานของเราต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะ ทักษะสร้างสรรค์ ร่างกายก็ดีเอ้าแต่ต้องการสร้างสรรค์มากกว่านะเราสามารถเล่นได้ด้วยไหมเราขึ้นไม่ได้นะเป็นเด็กขึ้นไม่ได้หรอถ้าเกิดลองหางานให้พี่ได้ไหม มันจะเป็นงานพาร์ทไทม์นะ การเมืองเดินสำรวจความคิดเห็นตามบ้าน จัดไปดิ อาชีพนี้เลย จะมีรถมารับในเวลา4 โมงเย็นนี่ครับอ๋อมันเป็นงานที่ไม่ได้ตรงกับวันเราเรียนปะเฮ้ยหรือตรงวะแต่ว่าคือเลิกเรียนมาก็ทำได้เลย โอเคนี่ครับงานเกี่ยวกับการเมืองของเรานะครับต้องลงพื้นที่ต้องมีความกล้าแสดงออกนิดหน่อยด้วยอะไรลูกเห็บตกนะเนี่ยเราทำอะไรกันวะ รับโทรศัพท์หน่อยหวัดดีจ้า แม่หมอคนนั้นเหรอโทรมาทำไมนะโทรมาทำไมก่อนคุณป้าไม่คุยด้วยแหละ <laughs> นี่ฝึกพูดอยู่พ่อก็มาเล่นออกกำลังกายนี่ต่างคนต่างพัฒนาทักษะไม่ไหวแล้วเรามานอนกันเถอะทุกคนตื่นตื่นตื่นเช้าแล้ว งั้นเรามาเก็บที่นอนให้กับพี่ด้วยแต่พี่ไม่ได้นอนนะนะคอมไม่ค่อยชอบปิดกันเลยอะ รถโรงเรียนมารับแล้วนะฮะต้องไปเรียนแล้วล่ะส่วนพ่อเราทำงาน5 โมงเย็นนะ ก็ต้องรอไปครับเดี๋ยวพัฒนาทักษะวาดภาพยังไม่เสร็จใช่ไหมนี่ฝึกวาดไปครับ แม่บ้านมาแล้วสวัสดีจ้าอะไรอยู่เนี่ยนานี่ในช่วงพัก นานี่ออกไปเล่นโยนลูกแก้วกับเพื่อนสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างได้เกิดขึ้นนานี่เล่นชนะและได้ลูกแก้วทั้งหมดในการดีดเพียงครั้งเดียวเธอควรจะเก็บลูกแก้วไว้หรือว่าแบ่งให้เพื่อนนักเรียนคนอื่นดี แบ่งดีเรามีน้ำใจ นานี่เปรียบเสมือนจอมโจรใจบุญเธอตัดสินใจแบ่งลูกแก้วให้เพื่อนคนอื่นเท่าๆกันทุกคนรู้สึกประทับใจในน้ำใจของนานี่มากวันนี้นานี่จะพาเพื่อนมาเที่ยวบ้านด้วยเยี่ยมเลยเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีนี่ครับพี่สาวเรากลับมาแล้วแล้วก็เหมือนจะพาเพื่อนมาด้วยใช่ไหม ไหนโอ้ยดีใจวิ่งอะไรเลยโอ้ยคืออะไรอะ มาเล่าให้พ่อฟังอะไรอะ ได้เกรดเหรอเกรดดีเหรอ เฮ้ย A บวกว่ะ เฮ้ย น่ารักกันดูดิเอามาอวดโอ้ย แล้วก็ถือกันว่ากลับมาแล้วเย้หุ้ยได้ A บวกเหมือนกันนะครับมาบอกพ่อนี่พ่อหนูได้ A บวกด้วยเลย ดูนี่ก่อนผมมัวแต่เล่นกับหมา ว้าวเก่งมากๆเลยลูกพ่อว้าวเย้ <laughs> กระโดดใหญ่เลยเย้ ในที่สุด เราก็ได้ A บวกทั้งพี่และทั้งเราเดินไปไหนนะอ้อมโลกดูเหมือนว่าเราต้องทำการบ้านนะครับ แล้วก็อีกไม่นานพ่อกับพี่เราต้องไปทำงานแล้วเราอยู่บ้านคนเดียวนี่หว่าอ๋อวันนี้วันหยุดนี่นาวันพฤหัสก็ว่าไม่มีรถมารับ นะฮะวันนี้วันหยุด งานเสริมของเราต้องเริ่มทำพรุ่งนี้ โอเคดีมากวันนี้ อยู่กับน้อง ทำอาหารให้น้องกินดีกว่าเนาะ มีขนมหวานได้ด้วยนะเสิร์ฟ drink ก็ได้ด้วย เอาเป็นทำ ดินเนอร์ดีกว่าเอาเป็นบิมบิมบับนี่ใช่ไหมหรือว่าอันนี้ว่าที่ทำตอนแรกบิมบิมบับ with mushroom แต่ทำกินคนเดียวนะเนี่ยไม่ได้ทำให้น้องกินว้าวน่ากินว่ะ ทำไมไข่มันลูกใหญ่อย่างวะกินคนเดียวเลยเมื่อกี้เราทำคนเดียวอะ ทำหลายๆอันนะเสิร์ฟต้องเสิร์ฟเอาราเมนแล้วกัน เสิร์ฟให้น้องทานหน่อยนะทำให้น้องกินคุณป้ามากินด้วยกันได้นะ ทำเผื่อคุณป้าด้วยอุ้ย ป้าใจดีว่ะ ไม่ได้จ้างนักจัดสวนนะครับแต่ป้ามา <laughs> พี่สาวน้องสาวเล่นอะไรกันปาบอลเล่นกันนะ สนุกสนานรอพ่อกลับบ้านมาแล้วนะ อุ้ย อะไรอะเลื่อนขั้นอีกแล้วเป็นเจ้ามือ <laughs> รับแทงที่สนามแข่งสุนัขสนามม้าและสนามกีฬาที่ซึ่งไม่มีไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเจ้ามือชนะเสมอคราวนี้เจ้ามือก็ถึงคุณคุณไม่มีทางรู้ก่อนเลยว่าเมื่อไหร่จะมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นต้องการทักษะที่พูดรวดเร็วฉะนั้นจงรับทักษะการแสดงออกและทักษะความคิดสร้างสรรค์เอาไว้ วีเอาวะร่ำรวยร่ำรวย อ่ะพ่อมาทานอาหารก่อนแล้วกัน กินอาหารเลยจ้า เดี๋ยวความคิดสร้างสรรค์นะก็เดี๋ยวให้วาดรูปไปเรื่อยๆนะโอเคมาให้พ่ออาบน้ำเห็นแมลงวันตรงไหนวะอะไรมันเน่าๆอุ้ย ลืมก็ว่าอยู่ ทิ้งเลยโอเคเช้าแล้วเหมือนเราไม่ค่อยได้อาบน้ำไปโรงเรียนเลยนะ <laughs> เช้าแล้วจ้าเช้าแล้วจ้าเอา ป่ะรถโรงเรียนมารับแล้ว เรากับพี่ไม่ค่อยได้กินข้าวเช้าเลยครับทำ ขนมหวานกินไหม กินโดนัทได้ด้วยเหรออุ้ยดูวิธีทำ ว้าวโดนัทครับอันนี้อะไรทา เป็นน้ำตาลเหรอ ใส่ไอซิ่งเข้าไปโปะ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  โอ้โหน่าทานมากครับนี่คือชิ้นเดียว ทำตั้งนานได้ชิ้นเดียวเมื่อกี้เห็นวางเยอะเดี๋ยวนะต้องไปทำงานแล้วเหรอยังไม่ทันได้กินเลยนะครับไปทำงานเองก็ได้ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยต้องไปทำงานแล้วนี่มันตัวเต็งนักกีฬาประจำโรงเรียนนี่นะเข้ามาบ้านก็อุ้ยโดนัทของใครอะกินเลยดีกว่าพ่อน่าจะทำไว้งั้นกินเลย <laughs> กินโดนัทที่คุณพ่อทำไว้นะพ่อไม่ได้กินพ่อไปทำงานนะน่าจะยังไม่เสียนะครับใครโทรมาตอนนี้ฉันจะกินฉันหิวอะไรวะเนี่ยบีมใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วและบีมก็มักจะแต่งตัวแฟนซีให้เข้ากับเทศกาลเสมอแต่ว่าครั้งนี้เขาไม่แน่ใจว่าควรจะใส่ชุดแฟนซีไปที่ทำงานหรือไม่ถ้าเพราะเพื่อนๆที่ทำงานใส่ไปด้วยก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าพวกเขาไม่ได้ใส่ไปบีมก็อาจจะกลายเป็นตัวตลกใส่ดีเนาะไม่อยากเป็นตัวตลกอะชุดแฟนซีของบีมดูดีอย่าบอกใครเลยแหละเพื่อนร่วมงานก็พากันชมไม่หยุดปากนอกจากนี้ที่ทำงานของเขายังจัดงานประกวดชุดแฟนซีและบีมก็ชนะได้รางวัลมาเลย100 ซิโมเรออนเย่โอ้วันนี้เราต้องทำงานวันแรกนี่นะเดี๋ยวเราขับรถไปทำงานเองแล้วกันการบ้านยังไม่ได้ทำเนาะเดี๋ยวเรามาทำการบ้านเราก่อนนะครับพี่สาวก็ยังไม่ได้ทำงานพี่สาวก็ต้องทำการบ้านนะเอ้ยพ่อเอารถไปทำงานนี่หว่างั้นก็ต้องไปกับรถนี่แหละเอ้าฉันรู้ว่าฉันมีภาระอย่างอื่นแต่ฉันไม่สามารถทิ้งเจ้าตัวน้อยเราไม่สามารถให้น้องอยู่บ้านคนเดียวได้นะครับเพราะว่าเฮ้ยมีเชิญอาจารย์ใหญ่ด้วยเหรอ โทรศัพท์ที่ทำงาน ยังไม่ทันได้ทำงานเลยเราต้องลาออกจากงานแล้วครับต้องรอให้น้องโตกว่านี้หน่อยนะลาออกจากงานก่อนก็ได้ ดูเหมือนยังไม่ได้ทำการบ้านนะทำการบ้านก่อน เราด้วยเราก็ยังไม่ทำการบ้านเดี๋ยวดูทักษะที่ควรมีก่อนนะยังไม่ต้องเพิ่มอะไรนะครับมีแค่พ่อต้องเพิ่ม เฮ้ยเพิ่งเห็นว่าวันนี้มันเสาร์แล้วก็เล่นเกมยาวได้เลยดีนี่ครับมันเที่ยงคืนวันเสาร์นะครับเราหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับพี่สาวเลยปะเยี่ยมดิ พ่อหยุดปะ ว่าไม่หยุดนะ เฮ้ยแต่ว่าพี่สาวก็ขับรถได้เดี๋ยวให้พี่สาวพาไปเที่ยวก็ได้ฝากเฝ้าบ้านแป๊บนึงนะพ่อโอเคถึงแล้วอ้าว นี่ไม่ใช่ร้านอาหารเหรอ เป็นร้านขายอาหารอาหารที่เข้าตู้เย็นนะฮะงั้นมาซื้อก่อนก็ได้ เติมของในตู้เย็นนะครับ อันนี้พวกเครื่องประดับปะเดี๋ยวลองมาดูก่อนก็ได้เผื่อซื้อให้น้องด้วยจริงๆด้วยครับเครื่องประดับซื้อตุ้มหูให้น้องแล้วกันเอาสีแดงฝั่งนี้แล้วก็สีแดงฝั่งนี้นะครับ ซื้อให้น้องคือเหมือนเราซื้อแล้วว่าแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนที่บ้านได้เลยเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าไหมเดี๋ยวซื้อให้น้องด้วยชุดหนึ่งให้พ่อด้วยแล้วกันกลับไปให้พ่อด้วยชุดลำลองให้ชุดหนึ่งแล้วกันนะโอ้มืดเลยนะเนี่ยอยู่ยันเช้ายันมืดแต่จริงๆถ้าเกิดเรากลับบ้านไปมันก็จะเป็นเวลาที่เราเพิ่งออกมาจากบ้านนะขับกลับบ้านดีกว่านิตยสารเกมอ๋อนี่ไง งั้นรีไซเคิลนี้ก่อนครับ อีก1 ชั่วโมงพ่อจะไปทำงานแล้วไปทำงานได้แล้วจ้าโอ้ยเลื่อนขั้นแล้วก็ได้รถใหม่มารับนะครับแต่เราขับรถตัวเองไปดีกว่านี่ วาดรูปได้นะ แต่ต้องมีเก้าอี้ขึ้นมาหน่อยดีมาก จะได้มีงานอดิเรกทำนะครับ อีก 3 วันเป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็อีก 10 วันเราจะกลายเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งตอนนี้เราสมัครทุนได้ปะดูทุนการศึกษาที่ได้รับสมัครครับ เดี๋ยวเราลองสมัครทุนดูนะ พี่สาวสมัครทุนดูซิ มีทุนอะไรบ้าง อะไรอ่ะ ยินดีด้วยนะ นานี่คุณมีคุณสมบัติพร้อมสำหรับทุน SimCity Scholar ถ้าคุณรักษาคะแนนให้อยู่ในระดับสูงได้คุณจะได้รับเงินทุน 1,000 บาทสำหรับภาคการศึกษาต่อไปในวิทยาลัย เอาว่ะ ได้ทุนเฉย ดูทุนการศึกษาที่ได้รับ ทุนซิมดอลลาร์มูลค่า โอเค งั้นเราลองมันสมัครได้หลายอันปะเดี๋ยวลองดูซินานี่คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะรับทุนการศึกษาเพิ่มเติมในตอนนี้ นี่คือตัวอย่างของทุนการศึกษาและคุณสมบัติที่ต้องทำในทุนแต่ละประเภท อ๋อ มีทุนนะครับผมสำหรับนักกีฬา 750 แต่ทุนที่เราได้นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เริ่มต้นนะ มากกว่าเริ่มต้นนิดนึง อันนี้คืออะไร เกรด A ลบหรือดีกว่าจาก high school ทุน Extra Terrorist อ๋ออันนี้ถูกลักพาตัวโดยเอเลี่ยน อ๋อ ถึงจะได้ทุนนี้ถูกลักพาตัวโดยเอเลี่ยนแล้วก็ได้ทุน งงมาก ทุน Orphan Sim Assistance ไม่มีผู้ยอมอ๋อ ถ้าเกิดไม่มีผู้ปกครองที่มีชีวิตอยู่เราก็จะได้ทุนนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีทุน 1 อันและเกรดเราดีนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาทุนนี้เพิ่มก็ต้องถูกลักพาตัวโดยเอเลี่ยน ซึ่งเราสามารถทำได้ปะคืออะไรเล่นจนคอมพัง ซ่อมได้ไหมเนี่ยตกลงซ่อมได้ไหมซ่อมอีกรอบหนึ่งฝึกปะฝึกฝนปะอีกรอบหนึ่งเร็ว โอเค เก่งมากซ่อมได้แล้วครับ run Windows ได้ปกติ เยี่ยมยอด เรายังไม่พร้อมที่จะให้พี่สาวไปเรียนมหาวิทยาลัย เล่นเกม เกมที่เราซื้อมา มีหลายเกมเลยนะครับ เฮ้ย เครื่องแต่งหน้านี้ยังไม่ได้ใช้เลยอะแปลงโฉม เฮ้ย ถ้าแปลงโฉมจะเป็นไงอะพี่หนูจะแปลงโฉมพี่ ฝึกให้หนูเป็นช่างแต่งหน้ามือฉมังอ๋อ สามารถแต่ง อุ้ย ใส่อย่างนี้ได้นะครับ เปลี่ยนผมให้เป็นสีที่มันปกติไม่มีได้นะ เฮ้ย เปลี่ยนลุคไปเลยอะใส่แว่นไหมแต่งหน้าเพิ่มได้ ใส่อะไรเพิ่มได้ตรงนี้ เอาแค่นี้พอ นี่เป็นไง ชอบไหมโอ้โห นี่ครับ แปลงโฉมพี่ แปลงโฉมนี่หน้า แปลงโฉมเราบ้างดิ พี่แปลงโฉมให้หนูหน่อย เรามีสีอื่นไหมไม่อุ้ยมี แต่มันดูไอ้นี่ไปหน่อยเนาะไม่เอาอะเอาผมเดิมเนี่ยดีสุดแล้วน่ารักสุดแล้ว โอเค วันนี้พ่อไม่ได้เลื่อนขั้นนะ นีน่ามีเวลาเหลือเพียง1วันฉลองวันเกิด โอ้ โตไวมากเลยนะเนี่ย อีกวันเดียวเองเหรอ ต้องมีเค้กต้องมีอะไรจัดงานเลี้ยงนะครับ